ครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ ดีกรีเข้าร่างกายแล้วเสียงมันก็เพี้ยนหน่อยนะ มาแต่สายเมา ตัวนี้นะครับเสียบปลั๊กแล้วใช้งานไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ ตัวนี้มันจะหมุนจูดตัวนี้มันจะหมุนแต่ เฮ้ย ใส่ถูกไหมเนี่ย ใช้งานไม่ได้นะครับเป็นของใหม่นะครับยังไม่มีฝุ่นมีอะไรเลยนะครับเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะครับ ไม่มี ไม่มีฝุ่นนะเพราะว่าเป็นของใหม่ยังไม่ได้ใช้งานจากเถื่อนะครับ ทีนี้นะครับนะเพื่อนนะ ถ้ามีกลไกนะครับเพื่อนๆครับมาดันตรงนี้นะครับ มันจะหมุนนะครับ กลไกตัวนั้นนะครับก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ออกก่อน นี่นะครับจุดดำนะครับนี่นะครับนะ มันจะมาดันสวิตช์นะครับ นะครับหมุนมานะ เราใส่บถือเลยเพื่อน แล้วทีนี้นะครับถ้าอยากจะรู้ว่าเครื่องมันเสียหรือไม่เสียอย่างไรเวลาเอาใส่เข้าไปแล้วมันไม่ได้ ทำอย่างนี้นะครับนะเสียบปลั๊กนะครับ หาอะไรมาดันตรงนี้หน่อยนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บนะครับนะเปิดเครื่อง ปลั๊กหลวมปะเนี่ย เอาใหม่นะครับหนึ่งนะครับมันจะมาดันตรงนี้นะครับ อ่า มันหมุนได้ นี่เนาะ อ่าใช้งานได้นะครับทีนี้นะครับ มันจะมีกลไก กลไก safety นะครับของเขาเนี่ยอยู่นี่นะเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกตัวนี้อย่าให้มันหักนะถ้ามันหักมันก็จะไม่มาดันสวิตช์นะครับ ปิดแล้วนะครับปึ๊บมันจะมาอยู่อย่างนี้นะครับ ครับเข้ามาอย่างนี้นะอ่าดูนะครับเปิดเกียร์หนึ่ง นี่เห็นไหม อ่าดูนะดูนะเนี่ยนะ นะครับถ้าสวิตช์ตัวนี้มันมันไม่ไปสัมผัสมันก็ไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับมันมีลูกศรนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปอ่านะครับตัวนี้เข้าไป ในกรณีที่เราซื้อมาใหม่เรายังไม่เข้าใจในระบบกลไกของเขาถ้าเราใส่เข้าไปในลักษณะแบบนี้มันก็ใส่ได้นะครับ มันก็ใส่ได้นะมันใส่ได้หมดนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีจุดที่มันลงไปปื๊ บแล้วลงล็อกครับอ่าเห็นไหมครับเห็นไหม มันจะมีลงล็อก แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าไปแบบไม่ลงล็อกมันมันได้เนี่ยแต่ว่าเรามาใส่เข้าไปตรงนี้มันก็จะไม่ได้เห็นไหม เห็นไหมนะครับ ทีนี้มันจะมีมีจุดที่ลงล็อกนะครับนะครับนะมันจะต่างนะเพื่อนดูนะครับเห็นไหม มันจะต่างอยู่นะครับ เออมันจะต่าง ปึ๊บอ่าไอจุดเนี้ยนะครับมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับจุดดำอย่าฝืนนะครับถ้าฝืนมันจะหักได้ ปั๊บก็ให้มันลงล็อกนั้นแน่นๆหน่อยนะ แน่นหน่อยนะครับ แต่ทีนี้นะครับก็ลองดูนะครับเอามันตรงๆหน่อยนะมันตรงๆตรงไหมเนี่ย อ่าตรงแล้วนะครับมันก็แก๊กนะอ่ะมาดูนะครับมันดู อ่านะครับตัวนี้ก็ศูนย์อยู่ถ้าเรา แก๊ปอย่างนี้นะ เห็นไหมครับหมุนได้ที่ใช้งานไม่ได้เพราะว่ามันไม่ตรงนั่นเอง ก็คือมันเป็น safety ถ้าปั่นเสร็จนะครับปั่นข้าวคั่วหัวหอมก็เอาออกไปได้ นะครับเป็นแบบนี้นะเครื่องไม่ได้เสียนะครับแต่ว่าในกรณีที่ติดตั้งไม่สมบูรณ์มันก็เป็นแบบนี้และทีนี้เราใช้งานใหม่เราจะมาเล็งๆดูพวกนี้มันอาจจะเล็งๆยากหน่อยก็อาจจะแต้มสีนะครับนะแต้มสีไว้ เดี๋ยวหมายไว้ก่อนเด้อ หมายไว้นะครับหมายไว้แต้มสีไว้ เออแต้มสีแต้มสีเอาตรงนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวแต้มสีไว้ก่อนเพื่อเพื่อให้ผู้ใช้ใหม่เนี่ยเข้าใจว่ามันจะต้องหมุนมาประมาณนี้เนาะ แต้มสีไว้ แต้มสีเนาะไทยเนาะ แต้มสีให้แต้มสี เออผู้ใช้จะได้เข้าใจในกรณีที่เราใช้ใหม่เนาะนะครับถ้าเราใช้เก่าไปอยู่แล้วเนี่ยการใช้งานมันจะง่ายเนาะก็ให้ให้เข้าใจว่าสีฟ้ามันจะมาอยู่ตรงสีฟ้าแล้วก็ สวมเข้าไปแล้วก็กรับอย่างนี้เนาะอ่าแล้วทีนี้เฮ้ยมันคือว่าตรงวะตรงแล้วตรงแล้ว อย่างนี้นะ อืมอย่างนี้นะครับนะ เอาตัวอย่างน้ำแข็งมา ขอตัวอย่างน้ำแข็งนะเพื่อนตัวอย่างน้ำแข็งนะครับ เอาอยู่ใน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 ถัง ขอขอตัวอย่างน้ำแข็งสักก้อนครับ มาลองปั่นมึงเจ้าบัก เอาเอาก้อนหน่อยก้อนหน่อย เอา น้ำแข็งละลายไปแล้วเอาโอเคนะครับไม่มีนะนะครับเห็นไหมครับ คือใส่ที่อื่นมันใส่ได้ไหมมันก็ใส่ใส่ได้ไม่ดีแหละนะครับมันไม่ไม่ตรงนะเพราะว่ามันไม่ลงร่องไงเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแบบนี้นะครับ เห็นเนาะ ฟับ ปั๊บนะครับมันอยู่ฝาเดียวกัน นะครับก็ ช่างวิทย์เล่าให้ฟังนะครับว่าเครื่องมันไม่ได้เสียนะครับ บางทีเราก็งงว่าจะประกอบยังไงนั่นเองนะครับช่างวิทย์เรื่องทาก็จบคลิปวิดีโอไว้แล้วก็ต้องจากไปพบกันใหม่คลิปหน้าไอ้ตัวนี้มันก็จะ หายไปเองเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ต้องลาจากไปแล้วสวัสดีครับ